จับจ้าบมาอีกแล้ว X Series ปี 14 ครับผม 2.5 Z VGS Turbo ดูดิฝาคาร์บอน สีอะไร สีเทาแลมโบ สีม่วง สีแมลงปีกแมงคงแมงครับ สีอะไร คอมเมนต์บอกที มาพร้อมกับแม็กซิ่งรอๆโอ้โห เบาะท้ายซิ่งด้วย นี่ ด้านนงด้านในสวยๆแหลมๆพวงมาลัยซิ่ง หัวเกียร์ซิ่ง โอ้โห โคตรหล่อครับผม ปีแรกงวดผ่อน 5,900 หลังจากนั้นผ่อน 9,000 บาท ฝาท้ายลายพรางด้วย ไม่อยากแสดงเยอะ ไม่อยากแสดงเยอะ จบ0 บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดโอน ส่วนลด 20,000 บาทครับผมหัวเครื่อง สเต็ปไร้ข้างเล็กน้อย อินเตอร์ regulate หน้าเดิมคานเดิมครับผม จบ0 บาท ส่วนลด 20,000 บาท ปีแรกงวดผ่อน 5,900 บาท หลังจากนั้นผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา FC ชอบ FC ถูกใจ พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋ว พิมพ์คำว่าจวด พิมพ์คำว่างามแห้งมาก แอดไลน์เสี่ยยะหน้าช่อง TikTok ครับผมมี หรือว่ากดแอดนำหน้า YAA 945 เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผม อยากซื้ออยากขายรถยนต์มือสองคิดพอซื้อเสี่ยยะไว้ ชื่อนี้มันเป๊ะเรื่องรถมือสองครับผม แจ๋ว